ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาตัวที่บ้านต้องการให้ร้านยาดูแลต้องทำยังไงวันนี้เรามีคำตอบครับ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ปรับปรุงแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัยดูแลรักษาและการป้องกันสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโดยกลุ่มสีเขียวที่มีอาการเล็กน้อยนี่นะครับให้มีการรักษาแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวที่บ้านหรือว่าเจอแจกจบในสถานพยาบาลใกล้บ้านครับล่าสุดนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะครับได้ร่วมกับสภาเภสัชกรรมเพิ่มช่องทางการเข้ารับบริการให้กับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองสิทธิข้าราชการสิทธิประกันสังคมและสิทธิพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ที่ตรวจ เอ ที เค ขึ้น สอง ขีดติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้มีอาการเล็กน้อยนะครับและเป็นกลุ่มที่ไม่มีภาวะเสี่ยงตามที่กระทรวงกำหนดสามารถรับยาสำหรับดูแลอาการเบื้องต้นได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ที่ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการพร้อมรับคำแนะนำและติดตามอาการจากเภสัชกรไปอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงตามแนวทางเจอแจกจบของกระทรวงสาธารณสุขครับ โดยร้านยาจะรับค่าใช้จ่ายกรณีบริการทางเภสัชกรรมในการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มนี้ตามหลักเกณฑ์ของสปสช.โดยค่าบริการจะเป็นการจ่ายแบบเหมาจ่ายในอัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อรายครอบคลุมบริการดังนี้ หนึ่ง บริการให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวในการแยกกักตัวที่บ้าน สอง ค่ายาฟ้าทลายโจรและยาพื้นฐานอื่นๆที่จำเป็นสำหรับผู้ติดเชื้อรวมค่าบริการจ่ายยากรณีที่แพทย์สั่งจ่ายต้องได้รับตามมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยรวมค่าจัดส่งยา สาม ค่าบริการให้คำปรึกษาแนะนำการใช้ยาและติดตามอาการผู้ติดเชื้อเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกและ สี่ การจัดระบบส่งต่อเมื่อผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า มีอาการเปลี่ยนแปลงจำเป็นต้องส่งต่อส่วนการเข้ารับบริการที่ร้านยาสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีขั้นตอนอย่างไรบ้างเภสัชกรหญิงกนิกาจรัสอุไรมีคำตอบให้ครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะก็เป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนผู้ป่วยนะคะโดยผู้ป่วยเองเนี่ยจะได้รับข้อมูลนะคะจาก หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะให้ติดต่อร้านยาที่เข้าร่วมโครงการ หรืออาจจะติดต่อเข้ามายังในเพจของที่ร้าน เค เจ Pharmacy เองนะคะซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะคนไข้เนี่ยค่ะจะได้ลิงก์ลงทะเบียน ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลที่ร้านเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยคัดกรองนะคะว่าเขาอยู่ในเกณฑ์สีเขียวสีเหลืองหรือว่าสีแดง หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะมีความเสี่ยงหรือไม่ ในเกณฑ์ของผู้รับผู้ป่วยที่จะมารับยาฟรีที่ร้านยานะคะ ร้านยาเราจะรับเฉพาะเกณฑ์ของผู้ป่วยที่มีสีเขียวก็คือไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะคะ อาการเด่นๆเลยก็คืออย่างเช่นว่าไอเจ็บคอทั่วๆไปเหมือนเป็นหวัดนะคะ มีไข้ได้บ้างนะคะ หรือถ้าหากว่าเขาบอกว่า มีถ่ายเหลวนะคะบ่อยนะคะ อย่างเช่นว่าวันหนึ่งเกิน สาม ครั้ง หายใจเริ่มไม่ค่อยดีแน่นหน้าอกนะคะ อันนี้ก็จะพิจารณาว่าอยู่ในเกณฑ์เหลือง ข้อมูลที่ผู้ป่วยให้ในช่วงของขั้นตอนการลงทะเบียนเป็นเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะคะ ที่ทำให้เราได้ช่วยคัดกรองนะคะผู้ป่วย แล้วผู้ป่วยเองที่อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับยาเนี่ยเขาจะได้รับยาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยค่ะผู้ป่วยโควิดนะคะ เราที่ร้านยาเนี่ยเราจะให้อยู่ที่บ้านแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นการติดต่อช่องทางเนี่ยก็จะเป็นช่องทางออนไลน์ หรือบางท่านเนี่ยไม่ถนัดเรื่องโซเชียลนะคะ เราก็จะพูดคุยทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะมีการติดตามอาการ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เรารับผู้ป่วยเข้ามาแล้วนะคะ เป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะคะ เราก็จะมีการจัดยาให้นะคะ โดยข้อมูลที่เราได้พูดคุยกับเขาเนี่ยค่ะสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของ location เพราะเราไม่ต้องการให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยเดินทางมารับยาเองที่ที่ร้านนะคะ เราจะมีบริการจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ในเขตรัศมีของของร้านยาก็จะได้รับยาทันทีในวันเดียวกันนะคะ แต่ถ้าหากอยู่ห่างไกลเราก็จะใช้วิธีของการส่งพัสดุเคอรี่นะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
ปัจจุบันนะครับมีร้านยาทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า เจ็ดร้อย แห่งนะครับท่านสามารถสังเกตสติกเกอร์ที่หน้าร้านยานะครับซึ่งจะมีข้อความว่าสถานบริการเภสัชกรรมชุมชนนะครับและบรรทัดล่างจะเขียนว่าเครือข่ายเภสัชกรอาสาปรึกษาโควิดผ่านระบบเภสัชกรรมทางไกลหรือดูรายชื่อได้ที่เว็บไซต์ สปสช.หรือสแกน คิว อาร์ Code ส่วนผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเขียวนะครับที่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับต้องมีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีน้ำหนักไม่เกิน เก้าสิบ กิโลกรัมนะครับหรือว่า บี เอ็ม ไอ ไม่เกิน สามสิบ ไม่ใช่หญิงตั้งครรภ์นะครับไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่เป็นคนพิการไม่มีโรคประจำตัวไม่ใช่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังคือโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งรวมถึงโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานแม้ว่าจะคุมอาการได้ก็ตามนะครับและไม่มีอาการของโรคโควิด สิบเก้า รุนแรงไม่มีปอดอักเสบรวมถึงไม่มีปัจจัยเสี่ยงของโรคเช่นมีภาวะอ้วนท่านสามารถโทรติดต่อร้านยาที่เข้าร่วมนะครับเพื่อรับคำปรึกษาดูแลยืนยันตัวตนและบันทึกข้อมูลผ่านโปรแกรม เอ เมด Telehealth ระบบบริการการแพทย์ทางไกลแล้วรับยาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหากมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเพิ่มเพื่อนในไลน์กับสปสช.ครับ